ต่อไปเป็นการกำหนดลิ้นชักนะคะ ลิ้นชัก
สัญญาลิ้นชัก
พวกมึงเปิดดิพวก มันลอยนะพวก
อะไรมันลอย
ลอยเป็นรู
เก็บเก็บมันไว้งั้นเลยเว้ยไม่ต้องสนใจมันหรอก
ไปไม่ได้นะ
เราเป็นวิศวกะอยู่แล้ว
ดูได้หนิ
ไอ้มอน
ทันไหมใครไม่ทัน
เข้ามา
ต่อไปเอ่อลิ้นชักนะลูก select ที่ลิ้นชักเรา make group ไปแล้วเรา select ครั้งเดียวมันก็ขึ้นมาทั้งกรุ๊ปอยู่แล้ว พัชรพรหนูทันไหมลูก โอเค ไปที่ลิ้นชัก add attribute มันมารอเราแล้ว ให้ลูกเลือก position at all คือ ให้มันขึ้น x y z เลือกคลิกคำว่า position at all เพราะว่ามันมีผลต่อการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เราสามารถแก้ได้นะคะ คลิกที่ position at all มันก็จะมาทั้ง x y z ลูกเห็นว่าระยะของเราอยู่ตัวนี้ แกน y อยู่ที่เท่ากี่เซนแกน x อยู่ที่กี่เซนลูกเข้าใจไหม
ผมศูนย์
เออ อันนี้ถ้ามันไม่พอดีลูกสามารถแก้ตัวเลขจากตรงนี้ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น add attribute เลือก position at all ต่อไปส่วน add attribute ก็ attribute behavior ก็คือเป็นแบบ on click เหมือนเดิม behavior on click ปึ๊บ ใส่ฟังก์ชัน เหมือนเดิมลูกฟังก์ชันเดิม animate attribute state one state two state n เหมือนเดิม แต่เอาคลิกคลิกคลิก insert เข้ามาเลยนะคะ เหมือนเดิม เรามีแก้เล็กน้อยตรงคำว่า attribute
ครูครับของผมเป็นศูนย์ศูนย์หมดเลยนะครับ แล้วแล้ว x แล้ว y แล้ว z มันศูนย์หมดเลย
ก็ไม่เป็นไร อ่ะ
ไม่เป็นไร
Spreadsheet ฟังก์ชันอันเดิมนะลูก ตรง attribute ตัวนี้เราให้มันไหลไปตามแกน y คือสีเขียวไหลเข้าไหลออก เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการไหลมันไม่ได้ล็อกไม่ได้หมุน เพราะฉะนั้นก็คือ attribute ก็ใส่แกน y อย่างเดียวลูก ใส่ y พิมพ์ตัว y อย่างเดียว อ่าระยะเอ่ออันนี้ ลูกดูนะ อันนี้ อ่าศูนย์สมมติลูกใส่ศูนย์ ใส่สักสี่สิบห้าไปก่อนนะคะ enter ลูกมาคลิกดูก่อนนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันไปข้างหลัง เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมลูกต้องใส่อะไร
ลบสี่สิบห้า
ลบ อันนี้ลูกปรับเองนะ มันแล้วแต่ว่าเราตั้งอยู่ตรงไหนนะ แต่ละคนตั้งอยู่ตรงไหนของของลิ้นชัก ถ้า สี่สิบห้า ออกมาเพราะที่นี่ลูกก็เพิ่ม สี่สิบห้า แต่ลูกต้องคลิกกลับที่เดิมก่อน เป็น เจ็ดสิบห้า ก็ได้ แต่อย่าให้ไหลออกมาจนออกนอกตู้นะลูก
เอาเจ็ดสิบห้า
อ่า สมมติครูเอาออกมา เจ็ดสิบห้า มันก็จะอยู่ในตู้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นลูกเอ่อ
พูดได้ วันไหน
ถ้าลูกโอเคแล้วมันไหลประมาณนี้นะคะ ลูกก็ เอาไปวางนะคะ เอาไปวาง
คัดลอกไหมครับ
เอาไปวางก่อนก็ได้ มันจะได้ คัดลอกง่ายหรือยังไงครูไม่มีตรงนี้ครูไม่มีที่วาง อ่าสมมุติคัดลอกมาไว้อันนึงที่เดิม
ในเวลาหน้าสุด
เอาวางที่เดิมลูก Control C Control V ไว้ อ่า เอาไว้ก่อน อ่า หยิบ หยิบตัวนี้ไปใช้ อ่า ก็ไปวาง
วางจนหัวทิ่มหัวเลย
ลองทดลองว่าตัวที่เราคัดลอกไว้ มัน Control C Control V ไว้นะคะ อ่า แล้วลูกก็เอาไปวาง ให้วางพอดีนะคะ ลูกๆ select แล้วก็ move ไปวาง Control ไว้นะคะ
มันต้องแนบอันนี้ไหมครู
อ่ะ มันก็จะพอดี นะคะ พอดี แล้วลูกลองคลิกดูว่ามัน active ทั้งสามอันไหม
โอ้มันมัน
นะคะ ปึ๊บ
ฉลับออกมานิดนึงไหม
อย่าให้มันไปหนีบกินเนื้อตู้นะคะ พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นลูกก็ปรับ ปรับเอ่อ x x y z ของลูกนั่นแหละ นะคะ ให้มันพอดีนะคะ ลูกๆ นี่เห็นไหมครูคุณครู นี่มันจะแนบเหมือนคุณครูวางนี่เห็นไหม มือมือเนี่ย ปกติจะวางไม่พอดีนะ วันนี้ครูวางพอดี เป๊ะเลย
ของผมไม่พอดีเลย
ไม่ขายหน้าขายตา เนี่ย อ้าว ริวได้ไหมลูกริวอ่ะ ไม่มีปัญหาแล้วมั้ง โอ้ อันนี้มันออกนอก ออกนอก เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้า ยาวเยอะไปต้องปรับ เวลาเราวางแล้ว เวลาเราจะปรับปรับทีละอันนะลูก สมมติตัวนี้ครูวางแล้วเห็นไหม ลูกมองนะคะ ว่าเวลาครูคลิกแล้วมันออกนอกตู้นี่ ลูกต้องเวลาเราก๊อปปี้ไปแล้ว ลูกต้องวางทีละอันนะคะ ลูกต้องปรับทีละอันนะคะ เพราะว่ามันถือว่าคนละชิ้นแล้ว นะคะ ลูกต้อง คลิกทีละอัน แล้วก็มาปรับ องศาตรงนี้ เป็น หกสิบห้าดีกว่า ไม่งั้นมันออกข้างนอก ลองก่อน อ่ะ อันนี้ยังอยู่ข้างในอยู่ อันนี้น่าจะเกิน เอาหก เพราะฉะนั้นครูก็จะตรวจโดยการคลิกดูว่ามันล้นมันหนีบ อะไรไหม หกสิบห้า
หายไปไหน
นะไม่ไม่หลุดนะคะ แล้วก็ใส่พอดีตู้นะคะ เนี่ยแนบดูดูที่แกนตรงนี้นะคะ
ถ้ามันเปิดแล้วมันหลุดเข้าไปครับ
ลูกลูกก็ปรับตัว y อ่ะ ถ้าศูนย์แสดงว่ามันต้องออกมาข้างนอกนิดนึง
เซฟดีมาก
ปรับไอ้ที่มัน x y z อ่ะ แสดงว่าที่ตำแหน่งที่มันอยู่อ่ะ มันต้องออกมาข้างนอกนิดนึง ได้ลิ้นชักครบหรือยัง
วายมัน
นะคะ ต่อไปครูจะให้ทำประตูเอ่อวางวางของอันนี้จะให้เป็นกระจกนะคะ มันจริงๆนักเรียนก็ทำได้แล้วล่ะ ประตูกระจกตรงนี้ พร้อมไหมคะ
มันไม่ลง
กลัวกลัวแบตคนที่เปิดหมดก่อนนะคะ ที่เขาอัดวิดีโอไว้ให้เพื่อนน่ะ ลูกถ้าถ้าเราคลิกแล้วมันเข้าไปข้างในเกิน ลูกไปปรับตรง position นะคะ position ก็คือตัวตัว y ของเราอาจจะใส่เครื่องหมายลบ ลบสี่ ลบสอง เพื่อให้มันพอดีกับตู้นะคะ ลูกก็ปรับจนมันพอดีนะคะ อันนี้มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ห้องสิบห้า เขาจะเดินตรวจให้ อะตอมกับโฟกค่ะ โฟก โฟกไม่ใช่โฟกเทพนะคะ
ครับผม
โฟกที่เป็นคนธรรมดา
ครับโอเคเป็นคนธรรมดา
ครูครับ ครูครับมีห้องสิบหกอยู่นะครับ
เอาห้องสิบหกยังไม่ได้เรียนไงลูก ห้องสิบหกก็ทำพร้อมเพื่อนนี่ไง
เอาไม่เป็นไรครับผมเก่งครับครูผมตรวจให้ได้ครับ
อ้าว เสร็จแล้ว
คุยกับคุย
เสร็จยัง ต่อไปจะทำ อ่า ลูกให้เวลาลูกในการประกอบลิ้นชักก่อนนิดนึง
พูดอย่างนี้วะ ไอ้มุดอ่ะ
ครับเพื่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนตอนนี้เราไม่เปิดแล้วครับเราปิดเลย
มันไม่ขึ้นแอป
ไม่ต้องดู
ให้อะตอมทำให้แล้วที่ของหนูมันเป็นสามอันเปิดอันเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูค่อยดูค่ะ อ่ะ มันจะจบแล้วขอให้เพื่อนต่อจนจบก่อน เพราะว่าลืมว่าดิวอัดวิดีโออยู่ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน เดี๋ยวคุณครูเดินให้อะตอมเดินดูเพื่อนก่อน
กูก็ไม่รู้อ่ะกูว่าไม่รู้ว่าไม่รู้
อ่าลูกใครใครยังไม่ได้ลิ้นชักเลยคะยกมือ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้เดี๋ยวลูกค่อยมาปรับให้มันพอดีตู้
มันไม่ได้อย่างโป๊ ช่างมันเถอะจะได้สนใจ
ครูขอไปที่ ตัวกระจกข้างบนก่อนนะลูกสองชั้นนี้
เราเน้นรูปลักษณ์ภายนอก
อ่า
เราเน้นรูปลักษณ์ภายนอกเว้ย
มาตัวข้างบนลูกตัวข้างบน จริงๆอ่ะ เออ เราเอาประตู
เจอ
เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆประตูฝั่งนี้ลูกต้องวาด surface ขึ้นมาปิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ rectangle นะคะ ใช้ rectangle วาดปิดข้างในเนาะ on
ใช้ที่สองเป็นไปไม่ได้
วาดปิดตรงนี้นะคะ เป็น แนวแกน แกนอะไร ลูกปิดนี่คือเส้นสองเซนนะ อย่าไปเอาเส้นสามเซนข้างบนนะคะ เป็นแนวแกน Y นะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นสองเซนหมายถึงว่าเวลาปิดก็คือตรงนี้นะคะ
ตรงไหนวะ
คือปิดตัวนี้ อย่าไปวางตัวชั้นบนนะคะ มองเห็นไหม คือปิดตัวตัวที่อยู่สองเซนนี้
เป็นอะไร
โอเคไหมคะ วาดปิด เพราะฉะนั้นมันจะชนกับตัวสองเซนของขอบลิ้นชัก เนาะ เสร็จแล้ววาดเพื่อให้อะไรลูก เพื่อ select แล้วทำการ copy ค่ะ copy ทำไมลูกเงียบจังเลยไม่มีใครตอบเลยคะ
ครับผมครับ
อ้าว Control C เครื่องหมายบวกเกิดขึ้นใน เอ่อ เมาส์เราหรือยัง Control C
เสร็จแล้วครับ
และ select select ที่ surface ที่เรา Control C แล้วลูกก็ Control V วางข้างๆ อ่า วางข้างๆตรงนี้นะคะ
เก่งเก่ง
พอได้ surface มาแล้วก็คลิก delete ลบ ตัวนี้ พอได้มาแล้วลูกสร้างความหนา สองจุดห้า เซนเหมือนกันนะคะ select ดึง ดึงออก สองจุดห้า เอ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้เราพุชเข้าไปสอง เพราะฉะนั้นเอาแค่สองลูก เราพุชเข้าไปสอง เพราะฉะนั้นคลิกสอง enter นะคะ สอง enter
อยู่ดูข้างๆข้างๆโอเค
เสร็จยัง สองเซนนะคะ สองเซน จะปิดจะเสร็จแล้ว
เย่เย่เย่
จะเสร็จแล้ว select surface ของแผ่นนี้ แผ่นประตูกระจกตัวนี้ offset เข้าไปสองเซนเช่นเดียวกันค่ะ สอง enter
มันบ้านกูอยู่ใกล้ ต่อมาเอาแล้วแต่
Offset สอง คิตตี้ทันไหมนี่
ได้มันก็ต่อยมันจะพา
เสร็จแล้ว
ถ้าไม่รับก็ไม่ต้องมาเพราะว่า
ไม่ทันบอกนะลูกนะ เรา offset เข้าไปสอง เราจะ push อันนี้ออก เพราะว่าเราจะใส่กระจกแทน เพราะฉะนั้นเราคลิก surface ข้างใน ซึ่งมันมีความหนาแล้ว เพราะฉะนั้นลูกต้อง push ผลักออกไป เวลาผลักให้มันหลุดออกไปเลยนะ ลูกคลิก push แล้วผลักออกไปนะคะ ผลักออกไปข้างหลัง แล้วมันจะเป็น on face นะคะ on face ข้างหลังแบบนี้ ผลักไว้ข้างหลังอ่ะ เราจะขึ้น on face เป็นการผลักออกไป ได้ไหม
ได้ครับผม
คลิก คลิกแล้วเฉียงเฉียงออกไป คลิกเฉียงออกไปแบบนี้ มันจะขึ้น on face
นี่แหละ ไปดิ เฮ้ย
ทีนี้ลูกมาดู คลิก เอ่อ mid mid point ลูกอยู่ตรงนี้นี่ mid point อยู่ตรงนี้นะคะ เอาดินสอมาจุดไว้ตรงนี้นะคะ mid point ลูกอยู่ตรงนี้ คลิกไว้เลย ลูกใช้สี่เหลี่ยม วาดตรง mid point นะคะ เอ่อ ลูกใช้ดินสอขีดไว้เลยนะคะ ไปไหนล่ะ ลืมถูก็ mid point
รักเธอหัวที่ สูงกว่านี้ครับครู
เดี๋ยวขอดูก่อน เออ อยู่ตรงนี้นะคะ mid point ตรงนี้ใช้ดินสอขีด ขีดขั้นไว้เลย ขีดตรงนี้นะคะ ทันไหม
ไม่ได้แฟน
เสร็จแล้วลูกวาดสี่เหลี่ยมครอบตรงนี้ให้มันกะว่ามันครึ่งกึ่งกลาง ยาวๆเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วลูกลบตัวขีดดินสอออก ทันไหม
ฮะ
เราขีดดินสอเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นกึ่งกลาง เราจะทำที่จับนะคะ ไม่ต้องสนใจว่ามันขึ้น surface ขึ้นมานะคะ วาดเพื่อทำที่จับเปิดนะคะ
ทำไง
ฝั่งทางนี้
ทำไง
ลูกก็ลบเส้นนี้ออก เส้นที่เราเคยขีดกึ่งกลางไว้นะคะ อันที่มันขึ้นมาลูกคลิก select และ delete ทิ้งนะคะ ไม่ต้องกลัว ไอ้ surface ที่ขึ้นมาคลิก select และ delete ทิ้ง
ข้างบนเออเส้นเส้นของ
ทันไหมตรงนี้ตรงสี่เหลี่ยม
กลางกลาง
เพราะฉะนั้นตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้ ลูกจะต้องดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้น
ว่าจะไป
ก็ตรงนี้ดีๆ
ว่าจะไปบอลโลกแล้ว
อ่า ดึงขึ้นสองเซนค่ะ select ตรงนี้ ดึงขึ้นสองเซน
ไปกับโลกด้วยกัน
Enter
ที่รัก เป็นครัวก็มี
อ่าแล้วลูกก็ขีดให้มันชนกันซะนี่ ขีดเส้นมันเป็นสีเขียว ขีดตรงๆมันจะขึ้นอยู่แล้วลูกสีเขียว ตรงนี้นะคะ แล้วลูกก็ ทันไหม ขีดขีดให้มันเป็นสีสี่เหลี่ยม แล้วลูกก็ select ตรงนี้นะคะ offset อันนี้ offset หนึ่งเซนนะคะ offset หนึ่งเซน นะคะ เพื่อเพื่อจะเป็นที่ที่เปิด อันนี้นักเรียน push เข้าไปเลยนะคะ อ้าว select ผิด select ผิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห้องสิบหกมีคนทำพร้อมครูมา select ข้างในค่ะ select ข้างใน แล้วลูก push เข้าไป
ความหนาเหรอ ใช่สองจุดห้าไม่ใช่เหรอ
อ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ครูทะลุเลยนะคะครูทะลุเลย เพราะว่ามันดึงลูกอันนี้ ครูเลยให้ให้ทะลุแบบนี้นะคะ เพราะว่ากระจกมันจะมีความโปร่งเนาะ ได้ไหม ออฟเซ็ตหนึ่งเซน แล้วก็
นี่กูทำไหม
พุชทะลุ
ซื้อนี่
ทันไหมบัตเตอร์ เออ พัชรพรหนูทันไหมลูก วายถึงไหนละที่หนูไม่ทัน
ไอ้ไอ้ที่กูไอ้ที่กูปิดให้แล้ว อะไร เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอเค โอเค เพื่อนถ่ายไว้อยู่
ไอ้ที่มันบอกไอ้ที่
โอเค ดีมาก
ชั่วโมงกว่า
อ่ะ
ก็อันนี้
ต่อไปลูก เราจะให้มันเป็นกระจก เหมือนเดิมที่เราเคยเรียนมาแล้ว เราจะต้องวาดแล้วก็ใส่กระจกนะคะ อันนี้ครูขอให้เป็นใส่เป็นแบบตาข่ายนะคะ
ไม่หนึ่งครับผมไม่ค่อยได้โมเดล
หูจับ
มันบอกไม่ไทยไม่ไทยไม่ได้ครับผมไม่ทัน
ใครทำไม่ทัน ไม่ทันตรงไหน
ดันไม่ทันรู้ครับ เออเอาเสร็จละรู้ละ ครับทะลุครับ อันนี้มึงมีไหมมึงไม่เคยเห็นดู
คือตรงนี้เราขีดตรงกลางแล้ววาดออกมาให้มันได้กึ่งกลาง แล้วดึงขึ้นสองเซน ดึงขึ้นสองเซน แล้วขีด ขีดด้านข้างตรงนี้ลงมา แล้วออฟเซตหนึ่งเซน แล้วผลักข้างในให้ทะลุ
ทำไงต่อเนี่ยจะทำอะไรต่อไหม
ผลักข้างในให้ทะลุ เพื่อเพื่อเป็นความโปร่งนะคะ โปร่งเพราะว่ามันจะเป็นกระจก เราก็เลยไม่ใส่แบบลิ้นชักกับตู้นะคะ
สาธิกาลิ้นชัก
อ่ะ อันนี้ต่อไปลูกวาดกระจกใส่ไปนะคะ มุมบน end point to end point นะลูก
เออเอาดีจอจอกูบอกว่าจอ
Rectangle สี่เหลี่ยม สีเขียววาดมา
ไม่ดีวะ
มุมล่าง ปิดปุ๊บ
เอาก็ตัวดีไงไม่เห็นตัวดีหรือไงวะ
แล้วลูกก็ ไปใส่สีกระจก อันนี้ครูขอเป็นตาข่ายนะคะ ขอเป็น glass and mirror glass and mirror ขอเป็นที่เป็นแบบตาข่ายนะคะ อันนี้ เป็นแบบนี้
ไป
พิมพ์ชื่อกูคนเดียวเอาอย่าง
ดูไหมครับ
ไม่ให้ได้ไหมครับ
เป็นกระจกที่เป็นตาข่าย
ลงสีไหมครับ
เพราะว่าอันนี้มันก็ไม่ไปด้วยกันนะคะ
รู้จักใช่ไหม
เสร็จแล้วลูก select ครอบเป็น ใส่ใส่สีขอบนะคะ สีขอบ ให้ให้เสร็จครั้งเดียวลูก
ได้ปะจะจะแคปตัวเลย
ก็จะ
ทำใหม่ได้
ก็จะเครื่องนี้แหละครับ แล้วแต่นะ
ไม่สีสีแล้วก็ใส่ฟ้าเนี่ย
ใส่สีขอบของของตู้เลยค่ะ
นี่ยังไง นี่ยังไง กูมีหลักการ
ใคร ใครโทรใคร
วิชา ต้องใครกู
อ๋อคุยได้ไหม
เอาเลยไหม
ใส่สีทั้งมือจับทั้งอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วลูกก็ select ครอบ make group นะคะ เพื่อกำหนดการคลิกขวา make group นะคะ
แล้วก็รับอีกทันที
อ่ะพัชรพรถึงตรงไหนลูก
อันนี้อันนี้รอดไหวปะ
ไม่ได้
หนูหนูผลักยัง
กดนี้ก่อนกดให้กู
หนูผลักข้างในทิ้งยัง
ดูตรงนี้ตรงที่จับมันตรงที่จับมันดู
offset
เข้าไปเข้าไป
offset สองเซน แล้วคลิกตรงกลางข้างใน แล้วลูกก็
ไม่เป็นไรมันแค่
ผลักออกไปทิ้งไป ผลักทิ้งไปเฉียงเฉียงที่ขึ้น on face แล้วมันจะลบออก แล้วลูกก็มาทำหูจับ อ่า มีใครทันตรงนี้บ้างยกมือให้ครูหน่อย จะได้ไปต่อ โอเค
กรวิทย์ทันครับ
ต่อไปลูกลูกสร้าง make group แล้วไปกำหนดการเปิดนะคะทีนี้ คลิกการกำหนด attribute ของ component นะคะ คลิก select สีเขียวเนาะขึ้นมา ตัวนี้ก็ล็อตอะไร อันนี้ล็อตอะไร ล็อต Z หมุนรอบแกน Z ในแนวตั้งเหมือนกันนะคะ แต่เราจะเปิดสวนทางกับประตูเสื้อผ้าฝั่งนี้ เข้าใจไหมลูก อ่า เพราะฉะนั้นลูกก็เลือกล็อต Z ในกลุ่ม rotation เลือกล็อต Z เลือก add เป็นแบบ on click เหมือนกัน behavior on click คลิก on click นะ อันนี้ครูถือว่าเราทำมาหลายรอบแล้ว เราน่าจะเร็วได้ rotation lot Z behavior on click คลิก select bar ข้างๆ on click ฟังก์ชันที่ใช้เหมือนเดิมเลยลูก เหมือนประตูเลยก็คือกลุ่ม on click กลุ่ม on click แล้วไปเลือกคำว่า animate attribute state one state two to state end แล้วก็ไป insert spreadsheet function ขึ้นมา ตัวนี้เหมือนเดิม rot z นะคะ rot z อันนี้มีการแก้ไขเล็กน้อยในการแก้ปัญหานะคะ อันนี้คุณจะให้นักเรียนได้เรียนรู้
ลำ
rot z ศูนย์ เก้าสิบ แล้วแต่ลูกนะองศาข้างหลังนะคะ
มันต้องเปลี่ยนอะไรวะโฟก
ครับ
ต้องเปลี่ยนแกนปะโฟก
อะไรวะ
ไม่ดูดิ
Enter
ไหนมึงลองเปิด
ลองเปิดดูก่อนนะจ๊ะ ปรากฏว่ามันเปิดเป็นแบบนี้
อ๋อลืมเอาฟังก์ชันลง ลืมกด enter ฟังก์ชันนะ
จริงๆมันต้องเปิดฝั่งนี้ถูกไหมลูก
ครับ
ต้องเปลี่ยนแกน
อ่า ของใครเปิดได้แล้วแต่มันเปิดฝั่งตรงนี้เราจะพาเปลี่ยนนะคะ
ลืมครับ ผมผมลืมกด enter ครับ
เปลี่ยนแกนนั่นเอง จำได้ไหม เปลี่ยนแกน เปลี่ยนแกนหมุน เราต้องการให้หมุนฝั่งขวา แต่มันมาหมุนฝั่งซ้าย เข้าใจไหมลูก นะ มันกลายเป็นหมุนฝั่งเดียวกับประตูเสื้อผ้า ฝั่งบานประตู เนี่ย เราคลิกแล้วมันกลายเป็นตัวแกนหมุนคืออยู่ทางซ้าย แต่เราต้องการแกนหมุนทางขวา เพราะฉะนั้นลูกคลิก select นะคะ ทันไหมเอ่ย
ทันค่ะ
คลิกขวาที่ฝา เอ่อ ตัวที่เรากำลังทำงาน คลิกขวา make component เพื่อกำหนด x ใหม่ x ก็คือแกน อ่ะ ตัวนี้ขึ้นมา create component ขึ้นมา ตรงกลางมันขึ้นคำว่า set component x เจอไหมลูก
ค่ะ
อ่ะ คลิก set component x แล้วเมาส์เราจะมีแกนติดมานะคะ คลิกปุ๊บ เนี่ย เมาส์เรามีแกนติดมา คุณจะเอาแกนไปวางตรงไหน เราก็ต้องวางมุมล่างขวาถูกไหมลูก เนี่ย วางมุมล่างขวาของประตูที่เราจะใช้งาน ดับเบิลคลิกปุ๊บ มันขึ้นคำว่า create component ขึ้นมา คุณจะ create component ไว้ที่แกนไหน เราก็คลิกที่คำว่า create ทันไหมคะ
ทันค่ะ
โอเค คลิก create แล้วลูกลองเปิดดูทีนี้ เนี่ย มันมาแกนที่เราต้องการแล้วใช่ไหม โอเค แล้วลูกก็ยกฝานี้ไปไว้ให้มันพอดี
โอเค ได้
ปึ๊บ อ่ะ
มันต้องไปไว้ตรงไหน
งงอยู่เลย
แล้วลูกก็วัดสัดส่วนของตู้นี้ ส่งได้เลยจ้า เขียนชื่อด้วยนะจ๊ะ โจทย์การนำเสนอใครจะเอาหมีเนยไปตั้งไว้ในตู้ก็ได้นะลูก ตรงชั้นวางของนะจ๊ะ เสร็จนะจ๊ะทุกคน ตกแต่งตามสบายค่ะ